Going under. Oh.
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับนักเรียนมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เช่นเคยนะครับ มาพบกับคุณครูชยณัฐ กฤษณะเศรณี หรือว่าครูเอิร์ธนะครับ จากโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนาราษฎร์ครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนเราก็มาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ เรื่องแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับนักเรียนเรื่องแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ และแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ แม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับนักเรียนผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ การเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยจำเป็นต้องมีแรงเข้ามากระทำนะครับนักเรียน เมื่อต้องการเคลื่อนย้ายวัตถุเราจำเป็นต้องออกแรงดึง แรงลากหรือแรงผลักครับ เพื่อให้วัตถุเหล่านั้นเคลื่อนที่ ดังนั้นแรงมากระทำต่อวัตถุเหล่านั้น จึงส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยตรงนั่นเองครับ ครับ รูปแรกที่นักเรียนเห็นนะครับ จะเป็นรูปเนินทรายที่ถูกกระแสลมพัดเป็นรูปต่างๆนะครับ รูปที่สองนะครับนักเรียนคือรูปคนลากกระเป๋าเดินทาง รูปที่หนึ่งเนี่ยที่นักเรียนเห็นเป็นรูปเนินทรายเป็นรูปที่มีความสูงความต่ำที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เพราะว่ามีกระแสอารมณ์นะครับ เป็นตัวทำให้เนินทรายเนี่ยเกิดขึ้นนะครับนักเรียนเป็นระดับที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นระดับที่สูงระดับที่ต่ำนะครับ การเคลื่อนที่ของเม็ดทรายนะครับ จะถูกกระแสอารมณ์นะครับ พัดทำให้เกิดเป็นรูปต่างๆครับ ส่วนคนลากกระเป๋าเดินทางนะครับ นักเรียนเมื่อมีคนเนี่ยออกแรงลากกระเป๋าเดินทางนะครับ นักเรียนก็จะทำให้กระเป๋าเดินทางเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ครับแรงดึงและแรงผลักมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ การดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แรงมีผลต่อรูปร่าง ทิศทาง หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงอาจทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนทิศทาง เกิดการเคลื่อนที่โดยการเปลี่ยนแปลงจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือหยุดนิ่งได้ ถ้าแรงมีขนาดเท่ากันนะครับ แต่มีทิศทางตรงกันข้ามกันเนี่ย จะไม่ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ แต่อาจทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างได้ เช่น การฉีกกระดาษนั่นเองครับนักเรียน การเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยอาจมีแรงมาเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งแรง เช่น การพายเรือนะครับนักเรียนมีแรงดันของน้ำเนี่ยที่ทำให้เรือเนี่ยลอยตัวได้นะครับ แล้วก็มีแรงผลักจากกระแสน้ำและมีแรงผลักจากการพายของคนที่พายอยู่บนเรือนั่นเองครับ จะช่วยทำให้เรือเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ นักเรียนที่มีแรงมาเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งแรงนะครับ นักเรียนอย่างที่ครูเอิร์ธอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงลอยตัวของเรือ แรงผลักที่มีคนผลักนะครับ และก็แรงต้านของน้ำกับเรือนั่นเอง แรงคืออำนาจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งนะครับ นักเรียนเป็นการเคลื่อนที่ ลักษณะดังกล่าวเนี่ยเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะพบการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเตะลูกฟุตบอลให้เคลื่อนที่ออกไปนะครับ การเบรกรถที่กำลังเคลื่อนที่ การตีลูกขนไก่นะครับ หรือว่าการปาสิ่งของนั่นเองครับ อ่านี้ก็จะเป็นรูปคนเตะฟุตบอลให้เคลื่อนที่ออกไปใช่ไหมครับ มนุษย์นะครับก็จะออกแรงเตะฟุตบอลนะครับ ลูกบอลก็จะเคลื่อนที่ออกไปใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรูปกิจกรรมที่ออกแรงผลักวัตถุนะครับ นักเรียนเป็นการผลักวัตถุเนาะอันนี้ก็จะเป็นลูกที่คนตีลูกแบดมินตันใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นการผลักบาสใช่ไหมบาสเกตบอลใช่ไหมครับ ให้อีกฝ่ายหนึ่งรับนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีแรงผลักไปเนี่ยลูกบอลมันก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้เนาะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นการเข็นรถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามบิ๊กซีอะไรต่างๆนะครับ นักเรียนก็เป็นการที่เราเนี่ยใช้มือทั้งสองข้างนะครับผลักรถนะครับให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนาะ ข้อสองนะครับจะเป็นเกี่ยวกับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง การออกแรงกระทำต่อวัตถุเช่นการใช้มือดึงรูปประตูนะครับการลากกระเป๋าการผลักรถเข็นนะครับเป็นการออกแรงที่ต้องสัมผัสกันใช่ไหมต้องให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้นะครับนักเรียนแต่ในชีวิตประจำวันวัตถุบางชนิดนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องสัมผัสนะครับเพื่อส่งแรง กระทำเช่นปล่อยลูกบอลให้ตกจากที่สูง ลงไปตามแนวดิ่งนะครับนักเรียน อ่ารูปนี้ก็จะเป็นการดึงดูดของแม่เหล็กเนาะอันนี้ก็จะเป็นผงเหล็กนะครับที่นำมาโรยไว้จากรูปเราก็จะสังเกตได้นะครับว่าขั้วบวกและก็ขั้วลบของแม่เหล็กเนี่ยมันมีการดึงดูดใช่ไหมครับผงเหล็กเข้าไปหาตัวของมันนั่นเองนะครับ การดึงหรือการผลักนะครับนักเรียนเป็นการออกแรงที่เกิด จากวัตถุหนึ่งกระทำกับอีกวัตถุหนึ่งนะครับโดยวัตถุทั้งสองอาจสัมผัสหรือไม่ต้องสัมผัสกัน เช่นการออกแรงโดยใช้มือดึงหรือผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่นะครับเป็นการออกแรงที่ วัตถุต้องสัมผัสกันนะครับจึงเป็นแรงสัมผัสเนาะ ส่วนการที่แม่เหล็กนะครับอย่างที่ครูได้ให้ดูรูปไปเมื่อกี้นะดึงดูดหรือผลัก ระหว่างแม่เหล็ก เป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยแม่เหล็กไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันและไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุที่เป็นสาร แม่เหล็กนะครับเช่นแท่งแม่เหล็กสามารถ ส่งแรงดึงดูดลวดนะครับนักเรียนเสียบกระดาษได้โดยไม่ต้องสัมผัสกับลวดเสียบกระดาษแรงแม่เหล็กจึงเป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเองครับนักเรียน ต่อไปนะครับข้อสามนะครับนักเรียนเราจะมาเรียนเกี่ยวกับแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กกันเนาะ โลหะบางอย่างนะครับได้แก่เหล็กนิกเกิลนะครับโคบอลต์นะครับ เมื่อเข้าใกล้กับแม่เหล็กจะได้รับแรงดึงดูดทำให้โลหะเหล่านั้นนะครับติดอยู่กับแม่เหล็กซึ่งไม่ใช่โลหะทุกชนิดนะครับที่จะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ได้แต่ถ้านำแม่เหล็กนะครับกับแม่เหล็กมาใกล้กันเนี่ยพบว่านะครับจะเกิดแรงกระทำระหว่างแม่เหล็กนั้นนะครับทั้งชนิดที่เป็นแรงดึงดูดนะครับนักเรียนและก็เป็นแรงผลักขึ้นอยู่กับขั้วของแม่เหล็กนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเคยเล่นแม่เหล็กนะครับนักเรียนมันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เมื่อเรานำขั้วบวกไปใส่ขั้วบวกก็จะมีแรงต้านกันใช่ไหมครับนักเรียนแต่ถ้าเกิดเรานำขั้วบวกกับขั้วลบมาใกล้กันเนี่ยเขาก็จะมีแรงดึงดูดกันนั่นเองครับ แม่เหล็กนะครับมีแรงดึงดูดนะครับวัตถุบางชนิดได้ เราเรียกวัตถุที่แม่เหล็กออกแรงดึงดูดได้ว่าสารของแม่เหล็กนั่นเอง สารแม่เหล็กเนี่ยจะเป็นโลหะได้แก่เหล็ก นิกเกิล และก็โคบอลต์นะครับนักเรียน ตะปูเข็มเย็บผ้าและลวดเสียบกระดาษนะครับเป็นวัตถุที่มีสารแม่เหล็กเนาะส่วนกระดาษยางและก็ผ้าเนี่ยเป็นวัตถุที่ไม่มีสารแม่เหล็กนะครับนักเรียนถ้าเกิดว่าครูเอิร์ธนะครับเอาวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กนะครับนักเรียนไปวางใกล้กับ แม่เหล็กนะครับนักเรียนเขาก็จะมีแรงดึงดูดกันใช่ไหมครับหรือว่าแรงผลักนั่นเองแต่ถ้าเกิดครูเอิร์ธเอาวัตถุที่ไม่เป็นสารแม่เหล็กไปวางใกล้ก็จะไม่มีปฏิกิริยาใดเกิดขึ้นนั่นเองครับ แม่เหล็กนะครับมีรูปร่างหลายแบบและก็มีหลายขนาดด้วยเช่นทรงกระบอกแท่งสี่เหลี่ยมตัวยูวงแหวนแม่เหล็กบางแท่งนะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับแสดงขั้วเหนือและก็ขั้วใต้ด้วยนะครับนักเรียนเพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะดูเนาะว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ อันนี้นะครับนักเรียนก็จะเป็นรูปร่างแม่เหล็กต่างๆนะครับอย่างที่ครูเอิร์ธบอกไปนะครับ แม่เหล็กนะครับมีประโยชน์ใช้ทำสิ่งของใช้ต่างๆได้นะครับดังนี้นะครับข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าใช้เป็นส่วนประกอบของของใช้เช่นกล่องดินสอกระเป๋าถือตู้เย็นแม่เหล็กช่วยให้ฝาสิ่งของเหล่านี้ปิดสนิทนะครับนักเรียนกล่องดินสอเนาะแล้วก็กระเป๋าถือแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับมันจะมีแม่เหล็กอยู่ช่วงที่ปิดนี่ใช่ไหมครับนักเรียน เมื่อมันมาใกล้กันมันก็จะมีแรงดูดกันใช่ไหมครับกระเป๋าถือก็เช่นกันนะครับขอบตู้เย็นนะครับนักเรียนถ้าเกิดเราไปดูตรงขอบตู้เย็นดีๆนะครับถ้าดึงยางออกมาหน่อยนึงเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงช่วงนี้เนาะเนี่ยตรงช่วงขอบตู้เย็นเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สิ่งของเหล่านี้นะครับปิดสนิทมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อสองนะครับเขาบอกว่าใช้ทำเข็มทิศเพื่อค้นหาทิศทางเช่นการแล่นเรือทางทะเลการขับเครื่องบินหรือการเดินป่าครับเข็มทิศเนี่ยจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆนะครับเข็มทิศเนี่ย ไม่ว่าเราจะหมุนไปทางไหนก็ตามนะครับเข็มเนี่ยเขาก็จะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอนะครับทำให้การแล่นเรือทางทะเลการขับรถการ ขึ้นเครื่องบินอะไรต่างๆนะครับที่เขาใช้ในการเดินป่าก็แล้วแต่นะครับทำให้ไม่หลงทางนั่นเองครับนักเรียน ข้อสามนะครับนักเรียนเขาบอกว่าใช้เป็นส่วนประกอบของกระดานที่ทำด้วยเหล็กสำหรับติดของเล่น กระดานบันทึกหรือของใช้ต่างๆนะครับ นี่นะครับนักเรียนเขาก็จะมีหมุดนะครับ สามารถให้เราเนี่ยมาแปะกระดาษหรือตัวหนังสือได้ใช่ไหมครับ ข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่าใช้แยกวัตถุที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบออกจากวัตถุอื่นๆได้ เช่นปั้นจั่นแยกขยะนะครับ นักเรียนปั้นจั่นยกของหนักๆเพื่อย้ายวัตถุเหล่านี้ไปยังที่ที่สะดวกนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆเนี่ยก็จะมีแม่เหล็กนะครับ อยู่ตรงปลายของรถใช่ไหมครับ ของที่ยกเนาะ เมื่อมีวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะดึงขึ้นไปใช่ไหมครับนักเรียน มันง่ายต่อการที่เราจะแยกขยะมากๆเลยใช่ไหมครับ ข้อห้านะครับ ใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบเป็นอะไรครับนักเรียนแม่เหล็กด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ใช่ไหมครับ ไมโครโฟน เครื่องซักผ้า และก็คอมพิวเตอร์ครับนักเรียน เดี๋ยวครูเอิร์ธนะครับจะมีคลิปนะครับมาให้นักเรียนนะครับได้เข้าใจเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดูนะครับว่าในคลิปเนี่ยเขาจะทำอะไรและก็น่าสนใจยังไงนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ไปชมได้เลยครับ
แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่และเปลี่ยนแปลงรูปร่าง
เพลินเพลินกลางวันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีนะ
เล่นโยนห่วงไหมพลอย เราเห็นห่วงน่าเล่นจัง
ได้สิจ๊ะ แต่ชวนพัดแล้วก็เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะ สนุกดี
พัด มาโยนห่วงยางกันไหม
เอาสิ เอาสิ เราอยากเล่นอยู่พอดีเลย
แล้วเราเล่นกันยังไงล่ะเพลิน
วิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยนะ เราจะต้องแบ่งกันออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละเท่าๆกัน โดยผลัดกันรับ ผลัดกันส่งห่วงยางให้ฝ่ายตรงข้ามนะ
ได้ได้ งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวให้พลอยคู่กับเพลินละกัน
งั้นเราเริ่มโยนก่อนแล้วนะ พัดรับให้ได้นะ
ฮ่าฮ่า เรารับได้ด้วย ต่อไปเพลินเตรียมรับให้ดีนะ
ได้เลยพัด โยนมาเบาๆนะ เย้ เรารับได้ด้วย ร่วมด้วยช่วยคิด
เอ๊น้องๆสงสัยกันบ้างไหมครับ เพราะเหตุใดห่วงยางจึงเคลื่อนที่ไปได้ และห่วงยางที่เคลื่อนที่อยู่จึงหยุดได้ครับ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเรื่องแรง น้องๆควรรู้จักกับคำศัพท์น่ารู้เหล่านี้กันก่อนนะครับ มวลของวัตถุคือ ปริมาณที่วัดความต้านทานต่อการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความเฉื่อย ขนาดของแรงหมายถึงความมากน้อยของแรงที่ใช้ในการทำกิจกรรม การที่ห่วงยางเคลื่อนที่ไปได้ และห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่หยุดได้นั้น ก็เพราะน้องๆออกแรงกระทำต่อห่วงยางครับ แล้วแรงที่ว่าเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยครับ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อห่วงยาง จะทำให้ห่วงยางเคลื่อนที่ได้ในหลายลักษณะ ดังนี้ ออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่อยู่นิ่งๆในมือ เกิดการเคลื่อนที่ครับ โดยความเร็วของห่วงยางที่เคลื่อนที่นั้น จะขึ้นกับแรงที่เรากระทำต่อห่วงยาง ต่อมาออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ ให้หยุดการเคลื่อนที่ โดยเราจะออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ทิศทางที่ห่วงยางกำลังเคลื่อนที่อยู่ หรือบางครั้งเราจะออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางที่ห่วงยางกำลังเคลื่อนที่อยู่ ซึ่งห่วงยางที่เคลื่อนที่อยู่นั้นอาจจะไม่หยุดเคลื่อนที่ แต่กลับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่หรือลักษณะการเคลื่อนที่ก็เป็นได้ เราลองมาดูการปั่นจักรยานกันบ้างนะครับ เริ่มจากออกแรงปั่นจักรยานที่จอดอยู่นิ่งๆ ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ จากนั้นก็ออกแรงทำให้รถจักรยานที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่เร็วขึ้น โดยออกแรงปั่นเพิ่มขึ้น รถจักรยานก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแบบนี้ครับ ต่อมาเราจะลองออกแรงกระทำต่อจักรยานในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของจักรยานแบบนี้นะครับ น้องๆสังเกตไหมครับ ว่าจักรยานจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลง ช้าลง จนหยุดนิ่งครับ ถัดจากจักรยานเรามาดูการเล่นปิงปองบ้างนะครับ เริ่มจากการตีลูกปิงปองที่อยู่นิ่งๆในมือไปให้เพื่อนฝั่งตรงข้าม น้องๆจะเห็นว่าเราออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่อยู่ในมือให้เคลื่อนที่ไปอีกฝั่งของโต๊ะปิงปองนะครับ เริ่มสนุกแล้วล่ะสิครับน้องๆ งั้นต่อมาเราจะลองทำให้ลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่เปลี่ยนทิศทางไปจากเดิมบ้างครับ ซึ่งเราต้องออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่กำลังเคลื่อนที่อยู่มากกว่าปกติ ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดิม แบบที่น้องๆเห็นนี่ไงครับ ในการเล่นปิงปอง ผู้เล่นแต่ละฝ่ายสามารถออกแรงตีลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่ได้ในหลายทิศทางเลยแหละครับ ทำให้ลูกปิงปองเคลื่อนที่ได้หลายลักษณะแบบนี้
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่ามาลองเตะฟุตบอลกันเถอะ ให้น้องๆคลิกเลือกระดับในการเตะฟุตบอลเพื่อดูขนาดของแรงในการเตะฟุตบอล เอาล่ะครับน้องๆ ได้เห็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุในลักษณะต่างๆไปมากมายทีเดียวนะครับ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น พี่จะสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่ง จะทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ โดยความเร็วของการเคลื่อนที่นั้นจะขึ้นอยู่กับขนาดของแรงที่เรากระทำต่อวัตถุนั้นๆ สอง เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เพิ่มมากขึ้นในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สาม เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งได้ สี่ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ เราจะต้องออกแรงมากกว่าปกติ เพื่อทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ นอกจากแรงจะทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่แล้ว แรงยังทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อีกด้วย โดยจะต้องมีแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปมากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม เช่น ออกแรงบีบฟองน้ำ ออกแรงบีบผ้าตาก ออกแรงดึงสปริง ออกแรงดัดลวด
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆคิดว่าถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ทุกครั้งหรือไม่ ไม่ เพราะถ้าวัตถุมีมวลมากแต่มีขนาดของแรงที่มากระทำน้อย วัตถุนั้นก็จะไม่เคลื่อนที่ หรือถ้ามีแรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากันมากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม จะพบว่าวัตถุจะยังคงสภาพหยุดนิ่งเช่นเดิมครับ และถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุบางชนิดที่มีความแข็งมากเกินไป วัตถุนั้นก็จะไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง น้องๆเห็นไหมครับว่าแรงมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราอย่างไร ถ้าไม่มีแรงมากระทำวัตถุต่างๆก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง วัตถุที่หยุดนิ่งก็จะยังคงหยุดนิ่งต่อไป และวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ก็จะยังคงเคลื่อนที่ต่อไปในสภาพเดิมอย่างไม่หยุดนิ่งเลยล่ะครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาร่วมทดสอบความรู้กันแล้วนะครับ โดยการเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุด เพราะเหตุใดเตียงจึงไม่เคลื่อนที่แม้ว่าเราออกแรงดัน เตียงมีมวลมาก การโหม่งลูกฟุตบอลจากการเตะมุมเข้าประตูเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไร เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ไปจากเดิม เอามือรับห่วงยางที่เพื่อนโยนมาเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไร เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่ง ข้อใดเป็นการออกแรงการกระทำต่อวัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ ดึงสปริง การผลักรถเข็นที่กำลังเคลื่อนที่เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไร เปลี่ยนสภาพเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่เร็วขึ้น การออกแรงดันเตียงที่อยู่นิ่งให้เคลื่อนที่ แต่เตียงไม่เคลื่อนที่ เป็นเพราะว่าเตียงมีมวลมาก มวลของเตียงเป็นปริมาณที่วัดความต้านทานต่อการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่มาก การหม่งลูกฟุตบอลจากการเตะมุมเข้าประตู เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่เคลื่อนที่ให้มีการเปลี่ยนทิศทาง การเอามือรับห่วงยางที่เพื่อนโยนมาให้ได้พอดี เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ให้หยุดนิ่ง แต่ถ้าในขณะที่เราจะเอื้อมมือไปรับห่วงยางแต่รับไม่ได้ การออกแรงกระทำจากมือของเราก็อาจจะทำให้ห่วงยางเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ครับ การดึงลวดสปริงเป็นการออกแรงกระทำของแรงสองแรงในทิศทางตรงกันข้าม ทำให้ลวดสปริงเปลี่ยนแปลงรูปร่าง การผลักรถเข็นที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ไปข้างหน้า เป็นการแสดงการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น เวลาของเราในวันนี้ก็หมดลงไปแล้วนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับครูเอิร์ธหวังว่านะครับนักเรียนนะครับจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแรง